7 วัน 7 อย่างจะพาไปดูเรื่องราวน้ำใจที่มีอยู่รอบๆสนามหลวง จิตอาสาไปกันเยอะเลยไปทำงานที่ตัวเองถนัดครับ
ท้องสนามหลวงวันนี้เรียกได้ว่าแดดแรงแค่ไหนแต่ใจคนไทยแรงกว่า หลังมีประชาชนเดินทางไปแสดงความอาลัย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกันอย่างเนืองแน่น และที่ขาดไม่ได้คือ พลังของจิตอาสาจากทั่วสารทิศทยอยเดินทางมาทำความดี
ฟรีนะครับมาตรงนี้ครับ
เสียงจากฮีโร่สองล้อที่ต่างคนต่างมาช่วยกัน ขี่รถจักรยานยนต์รอรับส่งประชาชนฟรีในพื้นที่ หนึ่งในนั้นคือลุงวีระอายุ 60 ปี อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจที่เพิ่งเกษียณ แต่ไม่ได้เกษียณจากการทำความดี ลุงเล่าว่าเมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคต ก็เคยมาขี่รถจักรยานยนต์รับส่งประชาชนฟรี วันนี้เลยตั้งใจมาทำหน้าที่เดิมอีกครั้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ลุงมารับส่งได้กี่วันแล้วครับ
3 วันครับ แทนพระคุณแม่หลวงก็เสียใจเหมือนประชาชนทั่วๆไป
อืม
ที่รักองค์ท่าน
จุดหมายปลายทางคนซ้อนจะไปที่ไหน ขอให้บอกพวกพี่ๆเขาได้เลย ถ้าไม่ถึงขั้นข้ามจังหวัด พี่เขาบอกจะส่งให้ถึงที่หมาย แต่ละคนมาทำความดีกันหลายวันแล้ว ไม่มีใครบ่นใครร้อนสักคน ฝนจะตกก็ไม่หวั่น ขี่รถดีปลอดภัยเชื่อใจได้ เพราะทุกแรงใจของจิตอาสา คือพลังความดีที่อยากส่งถึงคนบนฟ้า ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ